หล่อมากแม่ อ้าย <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราไม่ได้มาดูผู้ชายกันนะจ๊ะ เรามากินโกโก้ดัง ร้านดังเนาะ ในเดอะมอลล์บางแค ตลาดอ้ำอ้ำ มีโรยช็อกโกแลตด้วย มันเป็นซิกเนเจอร์ของทางร้านเลยนะ ทุกคนต้องลอง อร่อยมาก ไม่ใช่อร่อยเพราะพ่อค้าขายนะจ๊ะ อร่อยจริงๆ แก้วละเท่าไหร่นะ 79 บาท ถ้าจำไม่ผิดเนาะ คือแซ่บจริงต้องลองนะจ๊ะ เขามาจัดงานที่เดอะมอลล์บางแค เออ อ่ะ ทีนี้เราไปร้านต่อไปกันเลย อันนี้หมูกรอบเนาะ เราสั่งเป็นยำเส้นเล็ก แล้วก็ใส่หมูกรอบเข้าไป อร่อย อร่อยสุดๆ อร่อยจริงร้านนี้นะ ต้องไปลองนะจ๊ะ นี่ ราคาถ้าเราจะสั่งแบบหมูกรอบก็มีราคาตามนั้นเลยเนาะ ก็ไปลองกันได้นะ เออ นี่เห็นไหม กรอบจริง อร่อยจริง ต้องลองเนาะ ลองให้ได้เลย ต่อไป โอ้โห กุ้งสด กุ้งสดนะจ๊ะ มีแซลมอนด้วย แต่เราสั่งกุ้งอย่างเดียว น้ำจิ้มซีฟู้ดสุดแซ่บ กุ้งสดจริง ได้ประมาณ 6-7 ตัวเนาะ 100 บาทเบาๆ ไปจัดกันได้ ไปจัดกันได้ อันนี้หอมเจียว อร่อย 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 ร้านต่อไปขนมหวานบ้าง ขนมไข่สุดแซ่บนะจ๊ะ ข้างในมันจะเป็นเนยอะ เยิ้มๆ อร่อยดีนะ 7 ชิ้น 60 บาทหรือเท่าไหร่เนี่ย เออ 10 ชิ้น 60 เนาะ ไปลอง อันนี้ โอ้โห เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ที่มันดังๆ อ่ะ เออ อร่อย นั่นแหละ เรียกไม่ถูก <laughs> อันนี้ซาลาเปาทอดใช่ไหม เนี่ย เราไปสั่งกินกันทั้งนั้นเลยนะ แต่เราเรียกไม่ค่อยถูกไง เออ อร่อย ต้องลอง อันนี้นิ่ม หอม คนก็มาซื้อเรื่อยๆ นะร้านเนี้ย ก็มันน่ากินเนาะ อันนี้ถ่ายไม่ได้เห็นหน้าแม่ค้าพ่อค้า แต่พ่อค้าก็แอบรออยู่ แอบรออยู่ เออ <laughs> อ่ะ ทีนี้เราก็จะเตรียมตัวไปร้านต่อไปนะจ๊ะ ซาลาเปาเสร็จแล้วเราก็ไป เอาไม่มีแล้ว <laughs> อันนี้ถ่ายด้านบนนะ ดูแม่อ้ำกำลังรับประทานอาหารแต่ละร้านอย่างอร่อยเลยจ้า